ส่งกำลังใจใหม่วงไอน้ำ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่น่าเศร้าจริงๆ ที่ผ่านมาหลังจากอดีตมือกลองชื่อดังอย่างใหม่สุขเดชะวงไอน้ำ ได้สูญเสียคุณพ่อเฉลิมชัยสุขเดชะไปอย่างไม่มีวันกลับ ในช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ สิงหาคม พร้อมเผยกำหนดพิธีที่จะจัดที่วัดกลางพระอารามหลวง อีกหนึ่งการสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น หลังอดีตมือกลองชื่อดังอย่างใหม่สุขเดชะวงไอน้ำ ได้สูญเสียคุณพ่อเฉลิมชัยสุขเดชะไปอย่างไม่มีวันกลับ ในช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ สิงหาคม โดยกำหนดพิธีการจะจัดขึ้นที่วัดกลางพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ศาลาสอง และจะมีการรดน้ำศพในวันที่ สามสิบ สิงหาคม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา และทีมข่าวขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของใหม่สุขเดชะ มาณที่นี้ด้วยนะคะ